สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายวิชาการงานอาชีพ หัวข้อเรื่องการปลูกไม้ดอก ก่อนเข้าสู่บทเรียนเรามาลับสมองพร้อมๆกันเลยค่ะ รับสมองข้อที่ 1 บ้านที่ปลูกไม้ดอกไม้ประดับจะทำให้รู้สึกได้อย่างไร นักเรียนสามารถเขียนคำตอบได้เลยค่ะ ข้อที่ 2 แปรงสีฟันมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไร ข้อที่ 3 มีอาชีพอะไรที่เกี่ยวข้องกับไม้ดอกไม้ประดับบ้าง ข้อที่ 4 งานพิธีอะไรบ้างที่ใช้ดอกไม้ประดับตกแต่ง ข้อที่ 5 นักเรียนรู้สึกอย่างไรเมื่อนักเรียนได้จัดเก็บของใช้อย่างเรียบร้อย และข้อสุดท้ายข้อที่ 6 เพราะเหตุใดเราต้องดูแลรักษาของใช้ส่วนตัว นักเรียนเขียนคำตอบกันครบทุกข้อแล้วเรามาเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ เฉลยลับสมองข้อที่ 1 ตอบ สดชื่นสบายตา ข้อที่ 2 ตอบ ล้างให้สะอาดหลังใช้งาน ข้อที่ 3 ตอบ จัดสวน ข้อที่ 4 ตอบ งานแต่งงาน ไหว้ครู ข้อที่ 5 ตอบ ภูมิใจ และข้อที่ 6 ตอบ มีของใช้สะอาดและใช้ได้นาน นักเรียนคนใดที่เฉลยออกมาแล้วไม่ตรงกับคำตอบที่เชื่อเฉลย นักเรียนสามารถตอบนอกเหนือจากที่เชื่อเฉลยได้นะคะ แต่ขอให้อยู่ในความหมายของคำถามแต่ละข้อค่ะ teacher ให้คะแนนนะคะ เข้าสู่เนื้อหาบทเรียนค่ะ การปลูกไม้ดอก อันดับแรกเลยค่ะ ภาพแรกสไลด์แรกเป็นการปลูกดาวเรือง ดาวเรืองเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีในดินทุกสภาพของบริเวณ ดาวเรืองมักชอบแสงแดด จึงควรปลูกกลางแจ้ง มีลักษณะรูปทรงเป็นวงกลม มีสีเหลือง ออกดอกเต็มต้น ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนั่นเองค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ของการปลูกดอกดาวเรืองกันนะคะ 1. เมล็ดพันธุ์ของดอกดาวเรือง 2. ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก 3. จอบ 4. ช้อนปลูก 5. ส้อมพรวน และ 6. บัวรดน้ำค่ะ ขั้นตอนการปลูกดอกดาวเรือง 1. เลือกแปลงปลูกขนาดกว้างประมาณ 1 เมตร ความยาวตามความเหมาะสม ขุดพลิกหน้าดินไว้ประมาณ 1 สัปดาห์เพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อนนะคะ 2. ขุดหลุมปลูกโดยให้แต่ละหลุมห่างกันประมาณ 30 เซนติเมตร หยอดเมล็ดดาวเรืองหลุมละ 1-2 เม็ดแล้วกลบดินค่ะ 3. ใส่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกให้ทั่วแปลงปลูกแล้วรดน้ำให้ชุ่มๆค่ะ ส่วนวิธีการดูแลรักษานะคะมี 5 ข้อ 1. รดน้ำเช้าและเย็น 2. พรวนดินรอบๆโคนต้น 3. กำจัดวัชพืชและศัตรูพืชเป็นประจำ 4. ปิดยอดเพื่อให้ดาวเรืองแตกพุ่ม และ 5. ใส่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกสัปดาห์ละ 1 ครั้งค่ะ ต่อมาดอกบานไม่รู้โรย การปลูกดอกบานไม่รู้โรย บานไม่รู้โรยเป็นไม้ล้มลุกพุ่มเตี้ย สูงประมาณ 60 เซนติเมตร กิ่งก้านใบมีขนนุ่มละเอียดปกคลุมดอกออกเป็นช่อ ช่อละประมาณ 2-4 ดอก ดอกมีสีขาว สีม่วง สีชมพู มีกลีบแข็งสั้น รวมกันเป็นพุ่มกลมเล็กๆ เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณครึ่งนิ้ว การขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดนั่นเองค่ะ ส่วนวัสดุอุปกรณ์ 1. เมล็ดพันธุ์บานไม่รู้โรย 2. ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก 3. จอบ 4. ช้อนปลูก 5. ส้อมพรวน และ 6. บัวรดน้ำ ส่วนขั้นตอนการปลูก 1. เลือกบริเวณที่ปลูกขนาดกว้าง 1 เมตร ยาว 4 เมตร 2. ใช้จอบถางหญ้าบริเวณแปลงปลูก และใช้จอบขุดแปลงเป็นแนวให้ลึกประมาณ 30 เซนติเมตร 3. ยกแปลงแล้วผึ่งแดดประมาณ 1 สัปดาห์ เพื่อฆ่าเชื้อโรค 4. ใช้ส้อมพรวนย่อยดินให้ละเอียดและปรับหน้าดินให้เรียบทั่วทั้งแปลงปลูก 5. ใส่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกให้ทั่วแปลงปลูก แล้วรดน้ำให้ชุ่ม 6. ใช้มือโรยเมล็ดพันธุ์โดยให้กระจายทั่วแปลงปลูก แล้วใช้ดินโรยทับเมล็ดพันธุ์อย่างละเอียดอ่อน ส่วนวิธีการดูแลรักษา 1. รดน้ำในเวลาเช้าและเย็น 2. ใส่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก สัปดาห์ละ 1 ครั้ง 3. หมั่นพรวนดินให้ร่วนซุย 4. กำจัดวัชพืชและศัตรูพืชเป็นประจำค่ะ สไลด์ต่อมา การปลูกคุณนายตื่นสาย คุณนายตื่นสายเป็นพืชที่คลุมดินต้นเตี้ย ใบมีลักษณะอวบน้ำ เป็นแท่งรูปเข็ม ยาวประมาณ 1 นิ้ว ลำต้นมีสีเขียวอ่อน ส่วนดอกมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1-2 นิ้วครึ่ง กลีบดอกบางชนิดมีทั้งดอกชั้นเดียวและดอกซ้อนหลายสี คุณนายตื่นสายเหมาะที่จะปลูกในบริเวณที่มีอากาศร้อน แห้งแล้ง ชอบดินร่วน ปนทราย ขยายพันธุ์โดยการปักชำนั่นเองค่ะ ส่วนวัสดุอุปกรณ์ 1. กิ่งพันธุ์คุณนายตื่นสาย 2. ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก 3. จอบ 4. ช้อนปลูก 5. ส้อมพรวน และ 6. บัวรดน้ำค่ะ ส่วนขั้นตอนการปลูก 1. ยกแปลงตามขนาดที่ต้องการทิ้งไว้ 1 สัปดาห์ 2. รดน้ำให้ทั่วแปลงปลูกเพื่อให้ดินนิ่ม 3. ใส่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกให้ทั่วแปลง แล้วรดน้ำให้ชุ่ม 4. ปักกิ่งคุณนายตื่นสายลงไปในดิน ให้มีระยะห่างของแต่ละกิ่งพอสมควร ปักจนเต็มแปลงค่ะ ส่วนวิธีการดูแลรักษา 1. รดน้ำวันละ 1 ครั้งในเวลาเช้า 2. ใส่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกสัปดาห์ละ 1 ครั้ง 3. หมั่นพรวนดินให้ร่วนซุย และ 4. กำจัดวัชพืชและศัตรูอย่างเป็นประจำนะคะ Teacher ก็จะสรุปเนื้อหาบทเรียนทั้งหมดให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ การปลูกไม้ดอกต้องศึกษาข้อมูลของไม้ดอกให้ละเอียด เลือกชนิดให้เหมาะสมกับสภาพดินและอากาศ ควรบำรุงดูแลรักษาให้อย่างถูกวิธีค่ะ ถ้าเราศึกษาก่อนปลูกและเลือกชนิดให้เหมาะสมกับสภาพดินแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานั้นต้นไม้ที่นักเรียนปลูกก็จะได้สวยงามยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนทุกคนอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ teacher ทุกคนเป็นห่วงนักเรียนเสมอค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ